ถ้าฝึกแบบมโนมยิทธิอย่างนี้ก็จะไปได้ไกลกว่านี้นะ
ใช่ใช่ใช่ ถ้ามโนยิทธิเป็นส่วนหนึ่งของอภิญญา ถ้าวิชาสามเขาฝึกแต่เห็นมโนยิทธิกับอภิญญาวิชาสามต่างแบบนี้นะ
อ๋อ ครับครับ
วิชาสามได้แต่เห็นอย่างเดียวไปไม่ได้
อ้าว
เทวดาอยู่ที่ไหนเราเห็นคุยกันได้พรหมอยู่ไหนเราเห็นคุยกันได้
ครับ
นรกสวรรค์อยู่ไหนเห็นคุยกันได้แต่ไปไม่ได้ ถ้าอภิญญาเห็นด้วยไปได้ด้วยไม่ที่ฝึกอยู่นี่เป็นหลักสูตรของอภิญญา
อ๋อ โอ้โห
แต่ก็ไม่เต็มอัตรานะ
ครับครับเอ๊ะประเภทไปทั้งยกเครื่องนี่ต้องครบอภิญญาหกถึงจะไปได้
ต่อไปจะยกเครื่องมันก็ไม่ยาก
ถ้าทำไงครับพ่อ
เอาเชือกหย่อนเชือกมาผูกคอติดหอไปเครื่องหอบินขึ้นไปก็ไปทั้งเครื่อง
ครับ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 
ยกเครื่องมาฝึกยากขนาดมโนยิทธิเต็มอัตรายังฝึกกันไม่ได้เลยแต่เวลานี้ฝึกครึ่งกำลัง
อ๋อ ครับครับ
ก็มีผลเสมอกันเราไปได้แต่ความแจ่มใสนั้นต่างกัน
อ๋อ
ถ้าเต็มกำลังมันแจ่มใสทุกอย่าง
ครับ
อย่างสมมติว่าคนจะสอบไล่และสอบเข้าทำงานนี่นะ
ครับครับ
เรื่องเล็ก
ทำไมเลิกเล็กหลวงพ่อ
ข้อสอบเขาออกจะออกอะไรเราทราบ จะตอบไปยังไงเราทราบ
ครับครับ
อันนี้เมื่อก่อนมายัดฝึกเต็มกำลังมาปี08มาฝึกได้ปีเดียวปี 08 หลังจากนั้นไม่มีใครได้เลย
อ๋อ 08นะ
ต่อมา10 ปีไม่มีใครได้พระจะบอกให้ลดลงครึ่งกำลังลดลงได้ก็มาก
อ๋อ
ถ้าฝึกเต็มกำลังนั้นมันมีเด็กคนหนึ่งเขาจะสอบป.4 ใช่ไหม
ครับครับ
เด็กที่พิจิตร แกก็ไปดูหนังสือเจอมาก็มาบ้านก็เล่นมาบ้านก็เล่นแม่ก็ดุหาทำไมไม่ดูหนังสือจะสอบอยู่แล้ว
โอ้
แกบอกว่าผมจะดูทำไม ข้อสอบครูจะออกอะไรผมรู้หมดแล้ว
โอ้โห
ก็ตอบว่ายังไงผมก็ทราบแม่ก็หาแกโม้
อ๋อ
แม่ก็ดุแกก็เลยเขียนข้อสอบให้แม่ เขียนไว้เสร็จวันออกสอบจริงๆแม่ไปดูเหมือนกันทุกตัวเลย
โอ้โห
เหมือนก็ลอกมาเห็นไหม
ครับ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 
ถ้าเต็มกำลังมีผลตามนี้เราน่าเสียดายที่ฝึกแล้วไม่มีใครได้
ครับครับ แหมถ้ามีได้สักคนนึงก็จะพออาศัยวันที่1วันที่16
<laughs>
<laughs> คนเดียวก็พอแล้ว
ไอ้เต็มกำลังนั้นพูดกันชัด
ครับครับ
เมื่อก่อนนี้มีได้อยู่คนเด็กอายุ13 ปีเขาปีนั้นได้หลายสิบคนนั้น80 คนกว่า
โอ้โห
ฝึกไปเดี๋ยวเดียวได้ไปถึง10 นาที
ครับ
มีเด็กอยู่คนจะเป็นเด็กผู้หญิง ก็ไม่รู้เสือหานะ
ครับครับ
ตอนนี้แกเก่งมากเก่งกว่าทุกคนที่ฝึก
อ๋อ อ๋อเก่งยังไงกันหลวงพ่อ
ได้คล่องแคล่วมากแจ่มใสมากไปไหนไปได้เลยทุกอย่าง
โอ้
แล้วทุกคนก็ไว้วางใจแกพอหวยจะออก
โอ
เขาก็ใช้แกดิ
้ ครับครับ
ไปถามใครไหม
ครับ
เทวราชาเลย
เทวดา
ไปถามพระอินทร์
โอ้โห
บอกเองไปถามพระอินทร์เนี่ยหวยจะออกอะไรญาติโยมก็สั่งนะ
ครับครับครับ
พอไปถึงนั่นกราบท่านเนี่ยบอกอีหนูมาไงวะ ผมขอหวยค่ะถามหวยอะไร หวยเลขท้าย3 ตัวบอกเอ๊ะกูมีแต่ตัวกินวะ <laughs>
โอ้เจอพระอินทร์จริงก็แล้วนะ
แต่บอกก็บอกอีโนเอ้ยปู่น่ะเป็นพระนะเขาเรียกว่าพระอินทร์
โอ้
ไปทุจริตไม่ได้ไอ้ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่กับลาภอยู่กับบุญของทานทานเขาเคยทำมาดีแล้วเขาก็ถูกเอง
อ๋อ
ถ้าผลก็ทานยังไม่หนุนก็ถูกไม่ได้ทะเลให้ไม่ได้
ครับครับครับอ๋อเดี๋ยวขอแทรกนิดหลวงพ่อ
ว่าไงเนี่ย
ทำบุญแบบไหนประเภทไหนนะที่ชอบถูกทุกงวดทุกงวดทุกงวดนะ
ไม่ชาติก่อนนี้เขาทำบุญโดยไม่ตั้งใจ ไม่มีเจตนาไว้ก่อนคือไม่มีการเตรียมการ อย่างที่เราทำบุญให้ทานเราเตรียมการก่อนใช่ไหม
อ๋อ ครับครับ
อดีตผลประเภทนี้ให้ผลในการทำมาหากิน ประเภทถูกลาภลอยนี่ไม่มีการเตรียมการไว้ก่อนถึงปุ๊บปั๊บเอาเขาทำบุญแล้วนึกเอาเลยตกลง
โอ้ต้องประเภทนี้ถึงจะถูกหวยนะ
ประเภทนี้ใจ จึงเป็นลาภลอยไม่มีการเตรียมการ
โอ้ได้การละ
เอาละชาติหน้ารวยใหญ่
<laughs> ก็เพราะว่ามีค้างโตโยต้าเมื่อคืนนี้แหละเอ๊ะเมื่อคืน รถอะไร538,000นะเดี๋ยวนี้สบายแล้วพี่น้องทั้งหลาย แป๊บเดียวเมื่อคืนไม่น่าเชื่อเลยได้ต้องหลายร้อยบาท คุ้มแล้วสบายแล้ว
ได้กี่ร้อย
เอ๊ะเท่าไหร่หลายตังค์นะ เนี่ยบุญประเภทแบบอะไรไม่เตรียมเนื้อเตรียมตัวอย่างนี้เรียกว่า
เนี่ยเขาจริงๆนะไม่มีการเตรียมไว้ก่อน
อ๋อ
ตุกโทยาตโตโหติอ้อยห้าส่วนมันออกไปแล้วนี่
ครับ ใหม่ไม่มาเหรอครับ
อาจจะมาใหม่ก็ได้
ก็เรียกว่าทำบุญสู่จิตตาจิตตังเอาเสี่ยงเลย